Yeah. Who the guy? Lila. K. Yeah.
นี่ตอนนี้ครับ SR5 ของเราได้ลงพื้นเรียบร้อยแล้วครับเราทำช่วงล่างเสร็จมาแล้วนะครับแล้วตอนนี้เรามีการใส่ล้อยางเรียบร้อยกำลังฟื้นฟูภายนอกครับได้โดนน้ำแรกครับว่ามันสะอาดแค่ไหนแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งกันครับว่า feeling ที่เราอุปกรณ์ที่เราเปลี่ยนมาทั้งหมดเรื่องช่วงล่างเนี่ยมันจะดีแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันครับ
Bunny is my girl, the bitch is my senpai. I love it, all my little bitches with the anime thighs. Like Uchiha, what I am, you can see it, my eyes. Gotta blend into reality or maybe go disguise. I just want some fun, maybe go around the park. Never go at night, you will always see me in the dark. Got Elizabeth to go out, maybe use a fucking art. Put a Lua on the left, you will never see a spark. These bitches, they fake, they will always act the same. Swear I'll sip for you every day, I'm a fucking lame. Could've been my senpai, but oh, what a shame. But I swear, bitch, yeah, you can give me hella brain, yeah. I didn't want the brand for you, could've been us too. I love you, baby, that's very, very rare with you. But you is fake, I should've like always knew, but I never.
ครับหลังจากที่เราได้ลองขับเมื่อกี้นะครับก็ถือว่า feeling รถออกมาดีเลยนะครับในเรื่องช่วงล่างเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักเนี่ยหายนะครับแล้วก็เรื่อง การเลี้ยวเนี่ยค่อนข้างจะคมนะครับในสำหรับรถกระปุกนะครับก็จะได้ในระยะประมาณหนึ่งนะครับมันก็จะไม่เหมือนรถเขาเรียกว่ารถ rack นะครับรถ rack ก็อาจจะคมกว่านี้นะครับแล้วก็ใน step ต่อไปของคันนี้นะครับก็ต้องไปติดตามในเรื่องงานสีเลยครับว่าเราจะจบออกมาจะเป็นสีอะไรและจะหล่อแค่ไหนนะครับสำหรับใครที่ติดตามคันนี้นะครับฝากติดตามในช่องเพจนะครับ JAAF Body Shop นะครับแล้วก็อีกเพจหนึ่งนะครับจะเป็นเพจ ร้านล้อร้านยางนะครับก็จะเป็น JAAF Auto Tire นะครับแล้วก็ฝากติดตามในช่อง YouTube ด้วยนะครับว่าคันนี้จะเป็น EP ต่อไปจะเป็น EP ที่เท่าไหร่แล้วจะจบแบบไหนนะครับฝากติดตามกันเรื่อยๆเลยนะครับวันนี้ขอขอบคุณมากนะครับ
With my niggas mad 'cause they can't take shit. See the licks that they can't get the Suburbans all in the we ride, we got all that. Come and clean this summertime. 'Cause the niggas we throwing bitches that we talking up bitches. Go up in this killer click coming so damn real niggas not about shit.